สวัสดีครับทุกคน ในช่องประกาศิต Channel นะครับ จากวันนี้ทำไมให้กล้องมาติดในมือเพราะอะไรไหมครับ กว่าผมไม่เห็นหน้าใช่ไหมครับทุกคน วันนี้นะครับ จะพาไปดู ไม่ให้นันดูที่สเต็กครับผม นะครับ ไปดูกัน นี่ครับ ก็จะเป็นเนื้อสเต็กนะครับคุณผู้ชม เสิร์ฟจานแบบรอดไฟ เห็นกันดีครับ เนื้อสเต็กโคตรอร่อยมากๆ อันนี้คือเชฟครับผม <laughs> เชฟหน้าคนหน้าผมเอง <laughs> อันนี้ทำเสิร์ฟนานจานโคตรดังไป ไม่เห็นใครคลิปเลย วาร์ปตอนเดียว นี่นะครับ เสิร์ฟจานเนี่ย เดี๋ยวพาไปลองชิมกันนะครับ ก็จะชิมนี้ แต่ผมไปเอามีดส้อมก่อน นี่ครับเนื้อสเต็กก็ไปดูได้ที่ช็อป อันนี้ไม่เกี่ยวนะ นี่คือแนะนำตัวเฉยๆ อันนี้คือหน้าตาของเนื้อสเต็กนะครับ อันนี้ตกแต่ง ไม่ได้ตกแต่งอะไร แค่ตกแต่งแค่น้ำจิ้มอย่างเดียวนะครับ เอาล่ะ ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe อ่ะ แต่ถ้าผมลองชิมใช่ไหมครับ ได้ครับ เดี๋ยวให้ไปดู นี่ครับ เนื้อ เป็นเนื้อนะ นี่นะครับ อันนี้จะเป็นเนื้อสเต็กใช่ไหม เอาไหนเนื้อผม นี่ครับเนื้อสเต็ก อันนี้เขาให้ตัดแบ่งก่อนนะครับ กว่าว่าผมไม่ติดใจ นี่ แล้วก็ นี่ครับ ขออนุญาตชิมก่อนนะ โคตรอร่อย กินโคตรนุ่ม โคตรกรอบ โคตรอร่อยมากๆ ครับ คงหิวแล้วสิ เอาไว้ลองทำส่วนผสมก็แล้วกันนะ เอาไว้ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจผมด้วยนะครับ แล้วก็กดกระดิ่งด้วย เจอกัน